สวัสดีครับเคจาก MENG Header Channel นะครับนี่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ เรื่อง Catalytic เวลาเราใช้ cat ของยี่ห้ออะไรนี่เลยครับ เราใช้ Catalytic ของยี่ห้อ Magna 4 นะครับ ส่งตรงมาจากอเมริกา cat ของเรานะครับ มีทั้งแบบที่เป็นไส้เซรามิก ก็คือแบบนี้ ก็ cat ที่เป็นไส้ metallic หรือไส้เหล็กนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ต้องการความ performance นะครับ ก็แนะนำให้เป็น cat เหล็กก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น cat ของ Magna 4 เหมือนกัน รหัสมีอะไรเรียบร้อย body 4 นิ้วนะครับ ยาว 11 นิ้ว ทางเข้า 2 นิ้วครึ่ง Catalytic ที่ร้านนะครับ ก็จะแยกประเภทสำหรับดีเซลแล้วก็เบนซิน สาเหตุที่จะต้องแยกประเภทของ cat เพราะว่าน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละตัวนะครับ มันจะต้องการทรีทเมนต์ตัวโลหะในการทรีทเมนต์ที่ต่างกันส่วนเรื่องคิวนะครับ ก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการก็โทรมาสอบถามเรื่องคิวกันนิดนึงเพราะว่ารถมีทุกวันเลย เพราะว่าที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำงานแบบ custom นะครับ ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำต่อคันเนี่ยค่อนข้างมากหน่อย ประมาณ 2 วันหรือวันหนึ่งงานยากๆทำทั้งคันทำตั้งแต่ header ก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกันครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาติดตั้ง Catalytic ก็อย่าลืมนะครับรีบติดต่อกันเข้ามาแล้วก็จะได้นัดคิวจองคิวกัน สินค้าของ MENG Header นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ขอบคุณครับ